วันนี้เราจะพามาดู Hyundai H1 รถครอบครัวยอดนิยมอันดับหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะลดเท่าไหร่ ลดกระจายแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันนี้กัน เป็น Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2019 สีดำนะครับ ตัวนี้ราคาเดิมอยู่ที่ 1,259,000 บาท ตัวนี้ลดลงเหลืออยู่ 199,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูความคิดภายในกัน ภายในใหม่ๆเลยนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะหนังนั่งสบายนะฮะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว พลาสติกหุ้มเบาะยังไม่ได้แกะเลยนะครับ คันนี้การันตีสภาพฮะใหม่จริง รถครอบครัวนะครับ คันนี้คันเดียวจบ กว้างมาก 11 ที่นั่ง สบายครับ ไปได้คันเดียวใช้ทั้งบ้านเลย ถัดมานะครับ จะเป็นตัว Minor Change ตัวนี้เป็น 2.5 Deluxe ปี 2018 โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 979,000 บาท ตอนนี้ลดลงเหลืออยู่ 899,000 บาทเท่านั้น เรามาดูความใหม่กันครับ คันนี้สภาพไม่ได้ด้อยกว่าคันนู้นเลยนะฮะ เบาะหนังก็ยังเป็นเบาะหนังชุดเดิมไม่ได้ทำเลยนะครับ เบาะไม่ยับ สภาพใหม่ๆ กว้างๆ แบบนี้เลย เรียกได้ว่าคุ้มค่าครับคันนี้ เลขไมล์หลักหมื่นครับ สภาพรถคันนี้ใหม่มากนะครับ เลขไมล์ก็เพียงหลักหมื่นเท่านั้น นั่งสบายนะครับ ขับทางไกลไม่ปวดขาครับ คันนี้จะได้คอนโซลสีดำภายในสีครีม ดูกว้างนะครับ ดูสะอาดตา ออปชั่นเรียกว่าจัดมาครบครับเดี๋ยวเรามาดูโฉมเริ่มต้นกันบ้าง ตัวนี้จะเป็น Hyundai 2.5 Deluxe เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2011 แต่ปีอาจจะลึกไปนิดนึง แต่ผมบอกได้เลยว่าสภาพสวยมาก คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกัน คันนี้ประตูจะยังไม่สไลด์ไฟฟ้านะครับ อันนี้สภาพภายในเป็นเบาะเดิมเหมือนกันนะครับกว้างๆแบบนี้เลย คันนี้อยู่ที่ความคุ้มค่าเนี่ยอยู่ที่เรื่องของราคาครับ คันนี้ราคาเราตั้งไว้ที่ 589,000 บาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง 498,000 บาทเท่านั้นครับ รถครอบครัวราคา 400,000 กว่าบาท เป็นยังไงกันบ้างครับผม 3 รุ่น 3 ราคา 3 สไตล์นะครับ คันนี้ จะเป็นตัวก่อนโฉมปัจจุบัน รุ่นนี้จะเป็น Minor Change ตัวโน้นจะเป็นตัวเริ่มต้นฮะราคาต่างกัน แต่ ไปได้ครบเหมือนกัน ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ